อยู่ในช่วง Positive Thinking by Sing Corporation นะครับ วันนี้เรา ต่อจากการอยู่กับกลุ่ม VIOS 2013 นะครับ แล้วก็มาเชิญเจเดียมาคุย ถึงแนวคิดดีๆ คิดแง่บวกในการใช้ชีวิตของสังคมรถซิ่งนะครับ เจ๊มีอะไรจะฝากบ้างวันนี้
ก็อย่าง เราแต่งรถมา
อืม
เพื่อเราไม่ได้ไว้ซิ่งอย่างเดียวแต่ ความสำคัญของรถซิ่งอ่ะมันคือมิตรภาพของกลุ่มทุกกลุ่มอย่างเจ๊ขับ Vios เงี้ย
อืม
เจ๊อยู่มิตซูปาร์ตี้
อืม
มิตซูปาร์ตี้เนี่ยก็คือเวลาเขามีจัดทำบุญก็รวมแก๊งไปกับเขาถึงเราเป็น Vios
อืม
เราก็ไปด้วยได้
อืม
มีเพื่อนขับแจ๊สบางทีก็ไปแจม
อืม ใช่
ยาริสเหมือนกันอะไรเงี้ยคือเรามีเพื่อน Civic FB
อืม
คือเราไม่ได้มองแค่แบบ ยี่ห้อรถ
อืม
กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยคือพอเราแต่งรถอะเหมือนเราไปแลกเปลี่ยน
เราอยากให้ มองไปที่อย่าไปมองถึงยี่ห้อรถใช่ไหมครับ
อ่ะใช่ใช่
เราพยายามคือเราอยู่ในกลุ่มสังคมคนใช้รถในประเทศไทยแล้ว
ใช่
พูดได้เลยว่าในประเทศไทยแล้ว พยายามอย่าไปมองถึงว่ายี่ห้อรถนู้นอย่างยี่ห้อรถนี้ไม่ใช่พยายามคือในเมื่อคุณแต่งรถซิ่งแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่
อยู่ในสังคมบนถนนเดียวกันแล้ว คุณคือคนที่อยู่ในสังคมเดียวกัน
ใช่
อย่าไปแอนตี้กัน
ใช่
เจ๊อยากจะฝากตรงนี้ให้เกิดเป็นแง่คิดดีๆนะครับว่า อยู่บนท้องถนนนะครับ ขับรถต่างยี่ห้อได้ แต่ถนนทุกสายมันมุ่งไปทางเดียวกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นรักกันไว้เถิดครับ อย่าไปมีเรื่องกัน อย่าไปมีเรื่องราวเหมือนตามคลิปตามอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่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 
คือด้วยว่าเราเองก็อยู่ในกลุ่มรถด้วยเราก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันนะ
คือ คนที่แต่งรถอะถามหน่อยทุกคนรักไหม
รักตรงนั้นแหละ
อ่ะใช่
ใช่ไหมทุกคนรักรถตัวเองทั้งนั้น
ใช่เพราะเรา ใช่บางคนผู้ชายรักรถมากกว่าเมียอีก
อืม
อย่างผู้หญิงเงี้ยอย่างเนี้ย ถ้ามีแฟน แล้วไม่รักรถไม่แต่งรถก็คิดว่าคงเข้าด้วยกันไม่ได้
อืม
ถูกไหมคือบางอย่างอะเราชอบเรารักในสิ่งเนี้ยอยากทำรถเงี้ยอยู่แม่งได้ทั้งวัน
อืม
เฝ้าได้ทั้งวัน
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาแบบเนี้ยคือเวลาเราเจอกันท้องถนนหรืออะไรเงี้ยให้มองถึงสิ่งที่ เราชอบเรารักเหมือนกัน
อืม เนาะก็เป็นข้อคิดดีๆนะครับ จากเจเดียนะครับ เจเดียจริงๆอยู่หลายกลุ่มนะครับ ก็คือ เรียกว่าอย่าเรียกว่าไปอยู่หลายๆกลุ่ม เรียกว่า
ใช่แต่ถ้า
มีมิตรภาพให้กับทุกๆกลุ่มนะครับ
ใช่
ก็เป็นความคิดดีๆนะครับ
ถ้า
Positive Thinking by เจเดียนะครับ ขอบคุณเจเดียครับ สวัสดีครับ
ถ่ายแล้วเนี่ย
ถ่ายไปนานแล้วครับ
อ๋อเหรอครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอ็กครับผม
ชื่อ
คุณเอ็ก
เอก
เดี๋ยวเป็นไรอึ้งในความหล่อเขาไง
ไม่รู้มันมองใคร แล้วแต่งตัวไม่เท่าไหร่แล้ว เนี่ยถ้าใครติดตามพวกวงการฟุตบอลก็จะบอกว่าเขาเหมือนนักฟุตบอลคนหนึ่งมากต่างประเทศเนม่า
ใคร ใคร
นี่ไง
ไม่เนม่าเนี่ยใคร
ก็นี่ไงกูจะถามอยู่นี่ไง เหมือนน่ะ
คือเดี๋ยว
เหมือนไม่เหมือนว่ามึงยังไม่ตื่นนะพี่ เอ็กครับ
ครับผม
แนะนำตัว
ครับชื่อเอ็กครับผม
ครับ
รถเลยจัดไปเลย
ใช้รถรุ่น
กับรุ่นเดียวมีรุ่นเดียว
ก็วีออสครับผม
อืม
อืม
ต้นไหวไหมเนี่ย
ก็ไม่น่าถาม
เป็นวีออส2013ตัว
จ้ะ
ต่ำสุดเลยครับ
ตัวต่ำสุด
อืม
อืม
แต่งเป็นตัวต่ำลงไปอีก
เป็นตัวต่ำไปอีก
ก็ตัวต่ำเหมือนเดิมครับไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
เป็นออกรถมาเป็นตัวต่ำแล้วก็แต่งให้เป็นตัวต่ำหนักกว่าเก่าอีก
ครับ
แต่งอะไรไปบ้างครับคันนี้
ก็มีทำสีทำล้ออะไรพวกนี้ทั่วไปครับตามกระแสเขา
ครับ ทั่วไป ตามกระแสเขา
อืม
เป็นเด็กตามกระแส
ไม่มีอะไร
ก็แต่งอะไรแต่งตามสไตล์วัยรุ่น
อ่า
วัยรุ่นใสๆวัยรุ่นชอบอืม
คือออกมาจากศูนย์เปลี่ยนล้อปุ๊บแม่งเป็นรถแต่งเลยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนล้อเปลี่ยนท่อ
ผมไม่เปลี่ยนล้อแล้วผมเปลี่ยนจุกลมก่อน
โอ้เติมไนโตรเจนด้วย
เออ
สบายละ
เห็นที่คลองถมเขาเขียนไงจุกลมซิ่งกูใส่ปุ๊บกูซิ่งแน่นอน
อ่า แล้วเป็นไง
กูก็เอามาใส่เหมือนเดิมอ่ะ
รถมิดเต็มหน้าเลย
เออ อะไร
รถมึงอ่ะ
บ้านั่นมันตอนผ่านมาแล้ว อย่าไปพูดถึงเฮ้ยเราคุยเรื่องพี่เอ็กซ์ก่อนเดี๋ยวไหม
เออ อ้าวเฮ้ย
เกือบลืม
เกือบลืม
เกือบลืมแล้วเราไม่ได้มาคุยกันสองคนเนี่ย
ล้อท่อ
ล้อท่อกล่อง
สี
เบรก
ค้ำ
เบรก
ค้ำ
ครับนี่รถใครเนี่ย
รถผม
รถผมเอง
ให้เขาเล่าสิ
เออเอาพี่เอ็กซ์เล่าหน่อย
อ่า
ทำอะไรบ้างครับ
ก็เป็นท่อล้อเบรกกล่องสเต็ปทั่วไปก็โช้คครับ
อืม อันนี้คือแต่งใช้ในชีวิตประจำวันไหม
ใช่ครับใช้ทั่วไปอันนี้อยู่บางนาครับ
อยู่แถวไหนครับรถคันนี้ ใช้อยู่แถวไหน บางนาตรงรุ่นเลย
บางนา
ตรงรุ่นเลย
ชื่อนี้มีความหมาย
ปวดร้าว
วนแล้วเป็นถิ่นเก่า
อ๋อ
มองใครเนี่ย
<laughs> คุณก็จะไปสงสัยเขาเลย
คือหน้ามองตรงไปนู่นแต่ตามองนี่ไง
ก็มองจำหน้ามึงไว้นี่แหละเดี๋ยวมึงจะโดนแน่ๆอะไรเงี้ย
เป็นมุมกล้อง
อ๋อมุมกล้องมีหล่อมุมนี้
พูดชัดๆให้มันได้ยิน
เป็นมุมกล้องครับ
มีอะไรจะฝากถึงต้าไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครูอยู่ในใจทั้งนั้นเลย
signature ของอันนี้
ก็รถบ้านๆใช้งานทั่วไปแล้วก็ ขอโดดเด่นนิดนึง
โดดเด่นด้วยสีอันนี้ wrap ใช่ไหม หรือว่าทำสีทำสีเลยใช่ไหม
เรียกสีอะไร เขียวฮาวดี้
สี
ใช่ปะ
มันเป็นฟ้าผสมเขียวครับ
นี่ทำที่ไหน
แอสเซท
นั่นไง
เขียวเขียวฮาวดี้
แล้วเป็นภาษาไทยเขาเรียกเขียวสะอื้น
ทำไม
กูไม่น่าทำสีนี้เลย เยอะเหลือเกิน
สะอื้นเลย
สะอื้นเลยน้องอะไรนะน้องขิงเหรอ
น้อง
ขิง
น้องขิง
น้องขิง
ขิง
ขิงฮาวดี้
ขิงฮาวดี้
เขาบอกว่าเขาเป็นคนคิดค้น จะเจอได้ตามงานอีเวนต์นะครับวันนี้ล่ารางวัล
เขาต้องนะก็ถ้าอยู่แอสเซทก็น่าจะรู้จักน้องขิงใช่ไหม
ไม่รู้จัก
อ้าว
อ้าว
ขอบคุณครับ
ตรงรุ่นเลย วันนี้คุณเอมีอะไรฝากกับคนที่จะแต่งรถแนวสไตล์การแบบว่าโดดเด่นโดดเด่นนี้บ้างไหมบอกหน่อยดีกว่า
จ้ะ
ก็ อย่าไปฟังใครครับเสียงห้ามเสียงอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจเอาแนวเราก็พอครับ
โอเคอย่าไปฟังใครถ้าพ่อแม่ห้ามอ่ะ
ก็ไม่ต้องฟัง
แล้วถ้าเขาให้เงินอ่ะ
ก็นิดนึง
ก็ฟังนิดนึง ยังไงวะเนี่ย อ้าวขอบคุณคุณเอกครับ
ขอบคุณคุณเอกครับขอบคุณครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ แนะนำตัวครับพี่
ครับผมนาดอนนะครับอยู่ราชบุรี ขับรถ Vios 2013
จริงๆน่าเป็นณเดชน์เลยก็ได้นะ
ชื่อน้าอะไรนะ
ณเดชน์
นาดอนก็พอครับ
ณดอน
อย่าไปถึงณเดชน์ครับนะครับ
ไม่เอาเรียกณเดชน์ดีกว่า
เป็นไงดูทะเบียนเขาตรงรุ่น
อะไร
ก็ขับ Vios 2013 นะครับ
ครับ
ทะเบียน2013ไง
ก็เลยใช้ทะเบียน 2013
ครับผม
นี่ออกสื่อนี่ตามง่ายเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
นี่ถ้าเกิดว่าแบบว่าไปมีด่งมีเด็กที่ไหนนี่เมียตามถูกเลยเนี่ย
สบายมาก
ผมรักครอบครัวครับพี่
เมียมาไหมพี่
ไม่มาครับ
ไม่มาแล้วบอกรักครอบครัว
ไปไหนต่อวันนี้
วันนี้ไม่ไปไหนต่อเดี๋ยวก็กลับนะครับ
นี่ใช่คนที่เปิดกระจกแล้วปืนขู่เขาหรือเปล่า
ไม่ใช่
นะครับไม่ใช่นะครับ
ไม่ได้เป็นทหารใช่ไหม
บ้า
เดี๋ยวคุกนะครับ
นั่นรถ นั่นรถแรงอยู่ในคลิปอย่าไปยุ่งกับรถแรง
อย่าเลยครับอย่า
ถามพี่ณเดชน์ก่อน
ครับ
พี่ณเดชน์ใช้รถรุ่นอะไรครับ
ดอน
ก็ใช้รถรุ่น Vios นะครับ
ครับ
2000 ใช่ครับ
2013
ก็มา
2013
ก็ถามไปแล้วนี่หว่า
ขับ เออ
อ่ะต่อดีกว่า
ครับ
แต่งอะไรไปบ้างพี่
ก็ผมก็คงไว้ในเครื่องเดิมๆนะครับ
ครับ
standard แล้วก็
เน้นใช้งาน
ในใช้งานทั่วไปมีฉีดน็อตอย่างเดียวครับ
ฉีดน็อต
ครับ
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ครับ
ต้าถอดดิ
เนี่ย
คนละอันมึงถอดผิดอัน
ถึงว่ารถแรง
<laughs> เดี๋ยวแสดงว่าอันนี้คือมันฉีดเข้าไปได้เลยหรือว่ามันต้องมีเพิ่มอะไรตรงไหนพี่
ก็ต้องผ่านกล่องครับ มีกล่องควบคุมของ KKT ครับ
อืม แล้วเคยเปิดใช้ไหม
ใช้ครับใช้เวลาเราไปลงสนามเล่นครับ
อ๋อลงสนามเล่น
ครับ
นี่คันนี้ใช้ชีวิตประจำวันด้วยไหมครับ
ใช้ชีวิตประจำวันด้วยครับ
ลงสนามด้วย
ลงสนามบางครั้งครับ
อ๋อเป็น
อืม
circuit หรือเป็นอะไรครับ
เป็น drag ครับ
เป็น drag เลย
เป็น drag
ครับ 402 เมตร
402 เมตร
drag นี่เหมือนเวลาคุณไม่สุภาพกินไม่สุภาพป่ะ
ไม่ใช่นั่นแดกครับ
หยาบคายเนี่ย
เวลาเท่าไหร่ครับพี่
เวลาตอนนี้ทำได้อยู่ 15.7 นะครับ
นาที
วินาทีครับ
ชั่วโมง
อ๋อ
วินาทีครับ
นึกว่านาที
402 เมตรครับ
เอาเลย
เดี๋ยว
402
ครับ
15.7
นึกว่าชั่วโมง
เออนั่นรถพังแล้วครับ อ่ะอะไรที่มันเป็นไฮไลท์สำหรับรถคันนี้ที่ว่าเป็น signature ของรถพี่เลย
ก็ มีน็อตเนี่ยแหละครับ
น็อต
ครับ
ที่ว่าคันอื่นนี่ไม่ทำแน่นอน
ก็ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นใครทำ
รุ่น 2013 ฉีดน็อตเลยครับ
อืม ไม่ระห่ำเหมือนพี่อะสิ
เดี๋ยวก่อน โหดแล้ว
อืม
เดี๋ยวก่อนนะพี่
ครับ
อาถามว่าเราใส่อย่างเงี้ยเราพบปัญหาอะไรไหมในการที่ติดเข้าไปเพิ่มเนี่ย
ต่อตอนนี้ไม่พบนะครับ เพราะ ผมใช้น็อตก็คือว่าพอประมาณไม่ไปเค้น ในกำลังของเครื่องมาก
อืม
แล้วก็รถผมเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้
อืม
เกียร์ออโต้เนี่ยมันจะมีขีดจำกัดของมัน
อ่ะ
ถ้าเราไปเค้นมาก
ไม่ได้ลากรอบไม่ได้อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ม้าก็ประมาณ 130 ครับ ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรนะครับ
ใต้พรมเหรอฮะ อืมผ่านไปผ่านไปผ่านไปยาวไป
ฮะ อะไรมุกอะไรวะเฮ้ย
ผมว่าพี่ณดอนก็จะไม่ไหวแล้วดูจากการสัมภาษณ์ของพี่ณดอนเขา
มือพี่เขาสั่นแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ก็ มือพี่
เหงื่อออก
พี่เขาบอกว่าก็จำดีที่รถเขาเป็นรถออโต้ รถออโต้มันก็ไม่มีขีดจำกัดอะไรมากเท่าไหร่
ตื่น
นี่บอกนะก็นี่นะก็จะไม่ไหวแล้วเนี่ยน้าน้ำขิงไหมฮะ อ๋อไม่นะไม่นะแซวนะเล่นนะครับก็
อ่ะ
ติดตามไม่ดีคันนี้อาจจะเจอในสนามพวกเทพนครอะไรอย่างงี้ป่ะไปใกล้ๆบ้านหน่อยนะเทพนครก็ไปดูไปลุ้นให้นะเวลาลงกว่านี้หน่อย
อืม อืม อืม
นะครับขอให้น้าได้สัก7 วิครับ
7 วิ
สตาร์ทเครื่องครับสตาร์ทให้ได้สัก7 วิ
สตาร์ท วิที่ 8
พังครับระเบิดคามือเลยครับ ขอบคุณนะดอนครับ
อ่ะขอบคุณนะดอนครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ใครสนใจแนวทางของนะดอนนะครับ
ครับ
ก็มาสอบถามน้าเขาได้นะก็เป็นรถที่ติดน็อตมาใช่ไหมซึ่ง
จ้ะ แล้วดอนมี Facebook อะไรให้มีคนติดต่อไหมฮะ
มีครับชื่อเฟซนะครับณดอนออสดำราชบุรีครับ
นะดอนออสดำราชบุรีโอ้รู้แล้วเป็นคนราชบุรี
ออสดำนี่คืออะไร อ้าว
ก็เลยเสียงเหน่อบ้างอะไรบ้าง
ก็เลยเสียงเนอร์
ทำไมไม่เอาโอ่งมาฝาก
ขนมาไม่ไหว
ขอบคุณนะดอนครับ
ขอบคุณนะดอนครับขอบคุณครับ